หลายมองเต้เนะสาว่น้องสามมองกว่าเนาะอพอผมพามาหลายมองมาย้ำมองหลายหลยมองไปนําเนาะลองเป็นวัาตอนเช้ามันงเงียบสง,งัดแลบปลามันได้ถืกเนาะตอนนี้กำลังสิกลางเำลังมองกาลงั <c oughs> ลงแต่อะกลกันกันเนาะ <c oughs> ไม่เอาายบอ <c oughs> <c oughs> ติกางเนเรือนมิดกางเองบ่าเลยเนาะตอนนี้กำลังติกางเนาะถ้าบึงเป็นกางแล้วเป็นสีลนยเนาะนี่เินนะเนาะโอเคทอกางแล้วเป็นไมไลนเนะลน์เด้นหนะแต่กาไม้ทัง thắng đi một chút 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 chú chút chút chú chú สกกากาศโอ้เด็กะขอโทษขอไฟเด้กผิวหนังสา,สามสองสามถิดบอไดเอามันคลิปลงเนาะบอม,มีคลิปบอไป,ไไปถ่ายน้ำผอผอไปขูมือเนาะบอไปถ่ายน้ำเนาะเพราะว่าเป็นไปแต่เสาเลยเราขันตื่นนะ้ำเงินเนาะเป็นไปแต่สามโมงสามื่อวันนี้เลย เสื้อซามาลองถ่ายบุพเพอหางหายไปโดนระยันด้วยพี่น้องอยากเบิ่งอยากสม้มเนาะไปดิถือหรือป้าพี่น้องวอยลุมพูเห็นกันาดเดียตัวหนึ่งสองตัวพี่น้องภาสาการเนะาะกำลังมาเกิดไก่ขันขันมันอะไรก็พี่ก็ได้ที้นทันมีอะไรเลย บเบมกเกนเนี่ยเนาขามันเป็นกลางคืนไพ่กับยาเกงดนอย่าน้เรบอตเอาคลิปลงเนาะจะได้ก็จะเราหาเขาเขียนกันได้แถงเลยมามีวิดีโอลงเนาะนี <c oughs> ่ถืออลไรบ้านี่ถือเะไปน้องไล์พัดสกางเนาะ อะไรสีตัวแล้วถือถือกันอะไรต้อนเสาถือเนาะมันเงียบสงัดมุ้ยู้ใดต่อป่ามันอยู่จุกอยู่เป็นฟูงเป็นพออะไรแต่ละมือก็ได้พอได้คายเนาะก็ได้ซูกินนก็ได้คายกินอยู่ขุมมือเนาะ สมัยกินอยู่กูข้าวหายตัวเนแต่ละเจ็ดแปดสิบพันกิปลาเลมยังมิดอีกหนอคนฮาขู่ขู่เวินเซนแกะคันทังบ้านเนาะน้งทังบ้านจะหน้าบ้านเลยนี อือถือ่ลยนะเขาได้เยอะแต่ประยัดมันไป้ลยไปเลยถือไปได้ตัวนั้นัดมันกับมันอือถือเลย เด้นต่มัาเห็นพี่นนอมันกลางคืนเนาะขันดอกไผ่ไปเนี่ยขันไผ่โคมอย่งใส่ตากับมาได้เห็นตัวมันเนาะนันสองตัวพี่นนอสามตัวโอ้ขึ้นมาบัดเือกกระเด็ปัสสาวปัสสังคปัสสังไปัสสิกิงปัสสังไ์ปัากิกิงเดียวกันเนาะปัสสาวะปัสปัสสาวะ ได้ล้วมงสิบโตพี่นหองไลยันทานสุดจ้ใส่ตุ่มบะถือแลวพี่น้องใส่สตุมต่มมัดยามันเลยนำสองนำไซแ์้วบะถือแลวใส่ตุม่มเด่ขึ้นมาเด็น้อสองสามตโตโหถือขึ้นยะ่งได้ถนะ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 ือ่งได้ขนาดนี้เดนี้ง mấy phút vài thế nào Cái quật gọi là màn you Cái này là tổ là thủ của chị này Hay dù ở cạn bên nào nhắn sao thế nào Ở bùi lùm của mình nhắn lên bụi งงเงียบงี <c oughs> ส้สลาขี่ขานเนี่ยอยากตื่นสาวอยากลูกเสาวที่ขานมันหนาวน้่งแต่วงนึ่งบัหนาก็ได้เงียบสงัดปหน้่งเงียกาศบรยินจะขึ้นไามตัวหนึ่งพี่นนองมปัสไซ กกระตาสายโอ้จากเสียงนกของนกเขาหอนี่ถือเลยพี่น้องเสียนกเขาหอน้องก่อนนี่ขึ้นมาสองตัวพี่น้องโอ้มันถือกว่าปกติหรือว่าธรรมดานี่ พอพอนอนยิ่งมันหับบัวถือบัวถือบัวถือปันได้วะปกติมันยิถือกว่านี้อันนี้เพิ่นกลางมองบมดสุดเนาะกลางมองหน่อหนึ่งกะมันเจะมองเขาแล้วก็มันเสากลางเนาะกระจาเลยมองแงี้ยงเติบเนาะนี่ถืออะไรกันเนาะอ๋อมันย่ถือยามมองขึ้นมามันเยอะมันมองกะมันอยู่เนาะ มีเด้ออยู่สิบปลา,ลาหรือแซวเพราะมันแซวนี่ทอนี่นะเพี่นเนา,นาตะพังนาะโอ้ยปลาขุมอยู่เนาะออกไปพอะอันนั้อพู่อป จิงนกกะหูกูนี่แหวัดนกนกกะหูแต่ผู้เดียวมันตะยานนกขาวนี่หอมนังจากทีไรบารหนึ่งแล้วเนกพอเป็นมายามองประพันประพันบ่านเนี่ยต่อผันโมประพันนั่นมายามมาทักสันโมกระพัน cũng lại mong là mòn là bàn đường nhưng mà thanh chẹn nữa nhưng mà tuyết yêu sẽ làm cái <laughs> đó <laughs> sẽ làm bắt <laughs> จมมนนะัพี่น้องมามองอย่ามองสีเส้นนะพี่น้องถึงสองตเนาะย่ามตัวน,ะน,นี้บม่ได้หลเนาะมมองสัตว์หายปะวานนะี่บสองตัวเรามาหาโมกว่างนะทอดตัวยัง,ยง,ยงต้องยังยังต้องใส่ไฟคือเก่าเนาะเพราะว่าออยัางกล่องอยัง โฟกัสบ่ได้บ่จับบ่ได้ปรากฏพี่น้องปรากฏอ้านี่ก็ได้ซานโตเนาะซีสุดนี่เอาแกงเนาะมานี่ยามหม่องดังนั้นนี่ก็ปลูกพริกเนาะพี่น้องหลังจากหม่องยามหม่องดังนี้แหละ

ตัวที่หานี่เอ้าถือสงโตในมือนะถือพี่เนาะีกสองโตนะงปโตรากฏกับปลาสกางอันนี้เป็นเจ็โต้มามามามองด้านนี้เลยเจ็ดโตใหญ่เติปรากฏกับตสิบพันได้แล้วเนาะไปพยายามมานะต่อพี่เนาะประตัวนี้ก่อน,น พี่หนอถือก็ตัวหลักนะมันดึงขับไปเนียเกี่ยวหลักติ่ีว่ายอยอะบางคือหลักติง่งหลักหลักคันเบ็ดนะถือพี่น้องมาแต่ต้นแต่น่ะเนี่ยเราหลังถือก็ตัวเบ็ดเลยปลาปลาปลากระบอกตะปุกตะปุกแห้งไอ้หลุมต่อไปพี่น้อง เด็กถือปลาบูเลยตัวบางใหญ่ปลาบูก็เขาไปซื้อปลาบูซื้ออะไใส่น้ำกันเลยเอาไปใช้มงกุลน้ำมันใช้มงกุลเอาใช้ยยตะบัดหนึ่งคลิปหนึ่งตะบัดหนึ่งตะบัดแค่สองคลิปสคลิปตะบัดหนึ่ โอ้สองโตแล้วเหนเหรอสองโตแล้วเห็นอะกิล้วเ่น้องเอ้ยอ้าวนะ เดินมองสิเลอมองบตสวสสวนี่ี้เป็นอะมองหน่อยมองหน่อยมังมนปอนนีนั่กถาโตซตโตเนาะนี่ยถือเลยห่าโตก็ิโตก็พออลวไปอันด้าโต nhiệt cả chèng ngó chèng ngó nó mà tới 3 giờ phải nào không có mà tới 3 giờ nhiệt cả chèng này tuần này có khoảng như 6 giờ 6 sao cái sịt để mưa này giờ mong tới sụt thải là cái lúc đi cũ mong như đúng mong mong có phản như thế là phải nào một đang chờ một mà ปลาสักกางไปเก็บมาอยากสมมองน้อยบ่ล่ะเนาะมันบ่หลายบ่คือมองใหญ่แม่น ปา้ปาตาใสพี่นะ้องเต็มปสัสสาวะแล้วเอาะไเอะไรเท็ดเท็ททดเรียบร้อยออกสมัมพี่น้องเอ้ยเต็มหมอด้ายมันดื้เนื้อชิ้อ๋อ,อ,อพี่นะ้องปลาตัวบอ,องใหญ่ปลาหลาข้าศนหม้อขาว ขเขาจะสอนแมนนะคุณต้องเป็นยังไงพี่น้องนาะหลังจากเธอขึ้นมาเนะาะปลาเขาจะได้กประมาณน,นี้นะห้องซานเนาะหนักเติระมาณสีฮารูสียันเห็ดผุดคล้ายนะพี่น้อง